สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไมค์จะมาพูดเรื่องของการ เป็นการให้กำลังใจดีกว่าเนาะสำหรับคนที่หมดพลังในชีวิต หมด passion ในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับเออหมดแล้วไม่มีกำลังใจแล้ว เราจะ heal ตัวเองหรือเราจะทำยังไงให้ตัวเองแบบ ขึ้นมาดีขึ้นได้นะครับ ก็ ไม่มีสามอย่างที่ไมค์ทำอยู่ทุกวันเป็นประจำนะครับผม เพราะว่าตัวไมค์เองก็ เป็นบ่อยครับเป็นบ่อยที่หมด passion ในการทำอะไร แล้วก็รู้สึกว่า เออหมดละเหนื่อยละไม่อยากทำแล้วนะครับ แต่มีสามสิ่งที่ไมค์ทำแล้วมันได้ผลจริง ๆนะครับ ก็ใครอยากจะเอาไปลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ลองดูนะครับ อย่างแรกเลยนะคะสิ่งที่ไมค์ทำคือ ตื่นมายิ้มให้กับตัวเองครับ อาบน้ำปุ๊บไมค์จะส่องกระจกตลอด แล้วก็ยิ้มให้ตัวเอง และก็พอมันยิ้มให้ตัวเองในกระจกอ่ะมันก็จะเห็นความเบิกบานร่าเริงในตัวเอง มันก็จะทำให้แบบ เออ มีกำลังใจในการสู้ชีวิตในแต่ละวันไปได้นะครับ บางคนบอกว่ามันคือการหลอกตัวเองไหม แต่สำหรับไมค์ไมค์มองว่า ถ้าถ้าการยิ้มให้ตัวเองในกระจกในทุกๆวัน แล้วมัน แล้วมันทำให้ตัวเองดีขึ้น ถ้ามันเป็นการหลอกตัวเอง แล้วมันเป็นการที่หลอกตัวเองแล้วทำให้ตัวเองดีขึ้น ไมค์ก็หวังว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับไมค์นะฮะอ่ะแล้วก็ข้อที่สองครับผม ก็ มี วางแผนชีวิตในแต่ละวัน ว่าเราจะทำอะไรบ้างตื่นมาเราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน และสิ่งที่เราทำต่อไปต่อไปต่อไปขั้นตอนต่อไปต่อไปในชีวิต เรียกง่ายๆคือวางแผนชีวิตให้ตัวเองในแต่ละวัน มันจะทำให้เราแบบ ไม่แบบมีเวลาที่จะไปคิดมากหรือหมด passion หมดกำลังใจนะครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับผมออกกำลังกายฮะ ออกกำลังกายแล้วก็ ดูสิ่งที่มันมีแต่ความสุข เจริญหูเจริญ จิตเจริญตาเจริญใจ นะฮะก็เป็นสามสิ่งที่ไมค์ทำนะครับยังไงก็ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับเผื่อว่าทุกคนจะ เอาไปใช้แล้วดีขึ้นไมค์ก็ จะรู้สึกดีไปด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ